เช้าวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พวกเราชาวเหนือถือว่าวันนี้เป็นวันเน่าค่ะ วันเน่าเป็นวันที่เราจะพูดจาแต่สิ่งดีๆ ไม่ทะเลาะวิวาทด่าทอหรือพูดหยาบคายกันนะคะ เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นจะมีสิ่งที่ไม่มงคลตลอดปี บ้านเราวันนี้ก็เริ่มด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากคุณอดุลและบรรดาใบตองหลังบ้านเราก็ทำหน้าที่เป็นนางงามมิตรภาพด้วยค่ะ เช้านี้เรามีนัดกันกับครอบครัวนะคะ ว่าเราจะทำการตานขันข้าวให้กับแม่น้อยและบรรพบุรุษที่ร่วงลับไปแล้วค่ะ หลานสาวกลับจากตลาดมา ก็ทำการจัดแจงสถานที่ ส่วนคุณตาสมศักดิ์ก็มากำกับดูแลความเรียบร้อยโดยทั่วไปค่ะ เราเลือกที่จะตานขันข้าวกันในวันนี้ ในวันรุ่งขึ้นคือวันพญาวัน ที่บ้านจะมีญาติๆมารดน้ำดำหัวพ่อกันนะคะ และเมื่อไม่นานมานี้เราก็ได้ปรับปรุงทาสีบ้านให้กับพ่อสม พร้อมๆไปกับการสร้างตูบน้อยนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันเกือบครบแล้วนะคะ รอการมาของพระค่ะ แต่เอ๊ะ ทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้เนี่ย และเมื่อพระมาถึง สองเขยของบ้านเราก็ช่วยกันจัดของให้เข้าที่เข้าทางค่ะ อ้าว เริ่มพิธีกันได้เลยค่ะ ดูเหมือนจะเป็นธรรมเนียมของบ้านเราแล้วอะค่ะว่าเช้าวันที่ สิบสี่ เราก็จะทำบุญร่วมกันแบบนี้เลย
อุ้ยโมเมนต์ช่วยกันเลี้ยงแมว
ภาพประทับใจนะคะ คุณพ่อตากับคุณลูกเขย ช่วยกันเลี้ยงแมวเบบีค่ะ วันนี้พี่แอนนา พี่สะใภ้มีของเซอร์ไพรส์ให้กับตูบน้อยด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ การอยู่ที่บ้านก็แบบนี้ค่ะ ก็จะมีญาติๆเข้ามาทักทายกันประปราย ส่วนมื้อเช้าวันนี้ต้องขอบคุณหนูจุ๋มมากเลยนะคะ หลานสาวที่ออกไปตลาดเช้าแล้วก็ซื้ออาหารเช้ามา และมื้อนี้ก็ได้ทานกับผู้บริหารร้าน บี โอ เค บ้านอ่อนแก้ว เบเกอรี่แอนด์คาเฟ่ค่ะ อาหารเหนือล้วนๆเลยของชอบของพวกเรา เมื่อเสร็จจากมื้อเช้า ทีมห่อขนมห่อนึ่งวันนี้ก็ทำการเตรียมใบตองแล้วค่ะ ในวันเน่านี้ถือเป็นวันแต่งดาที่เราจะต้องจัดเตรียมสิ่งของต่างๆ เพื่อไปวัดในวันพญาวันพรุ่งนี้นะคะ ทีนี้บ้านเราได้แม่ล่ากับนพินและพี่สาวนะคะ มาช่วยทำให้การทำขนมห่อขนมจ๊อกหรือขนมเทียนเป็นไปด้วยความราบรื่นค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มณีทิพย์ปิยังนะคะ ที่ได้ทำไส้ให้กับมีไมตรีมาจากระยองเลยอะค่ะ คุณลุงผู้ปกครองเก่งไหมคะ นี่คือผลงานของเขา และก็แป้งเนี่ยก็คือผลงานของคุณลุงผู้ปกครองกับน้องจ้าจ๋าแหละ ส่วนมีไมตรีนั้นมีหน้าที่ปั้นไส้แล้วก็ห่อขนมนะจ๊ะ ทำหน้าที่นี้มาตั้งแต่เล็กๆเลย ถึงวันห่อขนมทีไร มีไมตรีก็จะนึกถึงแม่ทุกทีเลยอะค่ะ แม่เป็นคนที่ห่อขนมทำขนมจ๊อกได้อร่อยมากๆ อร่อยสุดๆเลย ตอนนี้ก็คงจะมองพวกเรามาจากบนสวรรค์ ว่าพวกเราก็ได้ทำตามสิ่งที่แม่ได้ทำ ไม่เคยขาดไม่เคยเว้นทุกปีเลยล่ะค่ะ หลานจุ๋มคนนี้ก็เป็นอีกคนที่ห่อขนมเก่งมากๆเลยนะคะ ขนมจ๊อกหรือขนมเทียนก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้นึกถึงสงกรานต์ที่เหนือค่ะ สรุปแล้ววันนี้มีตั้งสามวงแน่และนี่ก็คือแขกพิเศษค่ะ คุณอ้อมที่เป็นเพื่อนมีไมตรีตั้งแต่อนุบาล ก้าวเข้ามาในบ้านก็ถูก request ให้ห่อขนมช่วยกันล่ะค่ะ เสร็จแล้วพักเที่ยงได้ วันนี้เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวฝีมือคุณไข่แก้วคนสวย ขอบคุณมากเลยนะคะ อร่อยมากๆ ช่วงกลางวันและช่วงที่รอขนมสุก ก็ได้มีเวลาพูดคุยกับอ้อมค่ะ นางมาหากันทุกปีเลยที่มีไมตรีกลับบ้าน น่ารักเนาะ ขนมสุกแล้วจ้า ขนมเทียนสุกแล้วหอมๆ ทราบมาว่าพี่สาวใช้เทคนิคใส่ใบเตยลงไปในขณะนึ่ง ก็เลยทำให้ขนมหอมและก็น่าทานเป็นพิเศษเลยค่ะ ให้แขกพิเศษชิมก่อนนะคะ
แป้งหนามาก
แซวๆค่ะหยอกๆบอกว่าแป้งหนามาก นี่ก็คือมะยงชิดจากสวนคุณอ้อมเองค่ะ เป็นเพื่อนกันอยู่รักกันอย่างนี้ตลอดไปเลยนะแก รักนะจุ๊บจุ๊บ คุณอาเดือนคนสวยเข้าบ้านมาพร้อมกับของฝากค่ะ เป็นมะเขือยาวที่ทำเองแล้วก็มีกระเทียมดองหอมเจียวด้วยนะ คุณคุณอามากๆเลยนะคะ และต่อจากนี้ก็เป็นการทำห่อนึ่งโดยเด็กอ้วนของเราน้องจ้าจ๋าหลานสาวคนเล็กค่ะ วันนี้เราจะทำสองแบบด้วยกันก็คือ เป็นห่อนึ่งไก่และก็ห่อนึ่งหมูนะคะ ห่อนึ่งไก่ไม่ใส่วุ้นเส้นแต่ใส่ข้าวคั่ว ห่อนึ่งหมูใส่ทั้งวุ้นเส้นและข้าวคั่ว อร่อยนัวมากๆจ้า ในการนี้เรามีทีมห่อห่อนึ่งอยู่เพราะว่ามีไมตรีห่อไม่สวยเลยจ้า ต้องอัพเวลนะจ๊ะ ฝากน้องจ้าจ๋าไปร่วมทำบุญทอดผ้าป่า ปีนี้มีไมตรีเตรียมตัวน้อยค่ะ แต่ปีหน้าตั้งใจว่าจะร่วมกิจกรรมทางศาสนาและทางชุมชนให้ครบให้ได้เลยค่ะ ภาคบ่ายวันนี้มีไมตรีกับพี่แอนนาก็เตรียมของสำหรับขอบคุณญาติๆที่จะมาดำหัวพ่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ เหนือเราวันพญาวันเป็นวันที่สำคัญมากๆเลยนะคะ บ้านเราที่มีพ่อเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีญาติๆมาดำหัวกัน พรุ่งนี้รอชมนะ แล้วแขกพิเศษคนที่สองก็มาแล้วจ้า สานั่นเองนะคะ สากับอ้อมเนี่ยปกติจะมาคู่กันเลย แต่ปีนี้สาเพิ่งเดินทางจากเชียงใหม่ค่ะ ทราบว่ามีไมตรีจะต้องกลับระยองพรุ่งนี้ สาก็เลยรีบมาหาเลย นี่ก็คือการใช้งานเพื่อนอีกแล้วนะคะ ดีใจมากนะแกที่มาหากันขอบคุณนะจุ๊บจุ๊บ ตัดภาพมาที่มื้อเย็นเลยค่ะ วันนี้เราทำสิ่งใดเราก็จะรับประทานสิ่งนั้นนะคะ แต่ก็มีเมนูพิเศษด้วยล่ะ นี่คือห่อนึ่งไก่ค่ะ นี่คือแกงมะกุเตศใส่ปลาน้อยจากเชฟแม่ล่าอีกแล้วนะคะ และนี่ห่อนึ่งหมูนะคะ และก็จินส้มหมูจ้า ความที่วันรุ่งขึ้นต้องตื่นเช้า เราก็เลยร่ำลากันเพื่อไปเตรียมตัวนอนนะคะ พรุ่งนี้ตื่นเช้านะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ